ปลาปักเป้าวาดยังไง ไปดูกันเลยครับ
วาดภาพการ์ตูนง่ายๆ By ครูดิน
เอาละครับ เรามาเริ่มวาดปลาปักกระเป้ากันเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากวงกลม นี่ วนนะครับ นี่ วนยังไงนะครับ ไปดูในไลฟ์นะครับ ครูมีสอนไว้ในไลฟ์สดนะครับ นะ โอเค เติมปาก เติมตา ตาก็นี่เลยครับ ตากอไก่ของเราเหมือนเดิม นี่น่ารักเชียว อ่ะ เติมคีบนิดนึงนะ เอาคีบบน คีบล่าง แล้วก็หางอย่างนี้นะครับ ที่เหลือเราก็จะใส่หนามนะครับ หนามครับ หนามครับ หนาม มีหนามเยอะๆหน่อย อ่า แต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวดูไม่น่ารักครับ <laughs> อ่ะ ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยครับ อืม อืม นี่หนาม อ่ะ ประมาณนี้ครับ เสร็จอีกแล้วนะครับ การร่างภาพของเรา ก็เป็นการร่างภาพแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีความยุ่งยากมากมายนะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็มาตัดเส้นกันครับอ่ะ ลงสีดำเข้าไปที่ตาในเหมือนเดิมครับ ตัดต่อครับ ปาก วง วงกลมนี้ก็ ค่อยๆลากตัดไปนะครับ เติมหนามอ่ะ หางครับ เรียบร้อยครับ ภาพปลาปักกระเป้าของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็สามารถลงสีตามจินตนาการได้เลยครับ